ก็วิธีการเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้ยากหรือไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ เออวิธีการชนะศัตรูได้เราก็ต้องขยันสไลด์เรื่อยๆนะครับแต่การสไลด์เอ้ยแม่งเอ้ย พูดมากไปก็โดนนะเดี๋ยวเราก็ระวังข้างหลังด้วยนะครับเกมนี้มันมันมีแบบไอ้ตรงนี้กระโดดข้ามไม่ได้นะครับพอเรากระโดดข้ามเราก็จะโดนฉาก ซี จี เล่นงานนะครับต้องระวังให้ดีนะ แล้วก็ระวังข้างหลังด้วยนะโอ้ยข้างหลังก็มาไอ้นี่ก็มา บินหำกระตุงกุ้งถ้อยมาเลย เอ้ยเอ้ยอืม เอ้ยลืมไปทุกทีไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้กระโดดข้ามได้นะครับไม่เป็นไร แต่ว่าระวังอย่าให้มันยิงก็พอ เอ้ยเอ้ยเชี่ยว้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ยไอ้ตัวนี้กระโดดข้ามได้นะครับไม่ยากอะไร แต่ตัวนี้กระโดดข้ามไม่ได้แต่เอ้ยแต่ก็ระวังข้างหลังด้วยนะเอ้ยไอ้น้องพึ่งน้องพึ่งน้องพึ่งขอโทษครับพี่อย่าทำผมเลย อีเราสามารถสไลด์ได้นะครับสไลด์เพื่อ เก็บมันได้นะครับง่ายดีไม่ไม่ยากอะไรแต่ กว่าจะสไลด์ได้ต้องลอยหลอดเขียวๆเต็มก่อน ยืยเกือบได้หนูไม่ได้แดก เฮ้ยเฮ้ยระวังไอ้ต้น ต้นอะไรวะนั่นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยเอ้ยเกือบโดนน้องพึ่งลอยไปแล้ว นี่เนี่ย อี ชกหน้าซะเลย น้องพึ่งนี่เขาขยันมาจังเลย เอ้ยไม่ทันน้องพึ่งไม่ได้แดกหรอกพูดถึงประตูก่อนเอาเหี้ย อะไรวะ ผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ขนาดถึงประตูแล้วมันยังเก็บสาฉากซีจีผมได้อะโอ้ยมึงเกินไปแล้วมึงเอ้ย อ่ะด่านที่สองแล้วนะ อุ้ยสไลด์หนีดีกว่าผมว่าผมไม่ไม่ไอไอไอโออืมไอโอ้ย นั่นไงเหมือนที่ผมพูดนะครับเป็น ด่านที่ ยากมากนะครับ ไม่รู้มันยากตรงไหนยากที่มันดูแบบว่าลูกเล่นมันเยอะกว่าด่านอื่นๆนะ อุ้ยอย่ามายุ่ง อืมไอ้นี้ไอ้นี้หลบง่ายนะครับตัวนี้เอ้ยแต่อ่าอะไรวะ เฮ้ยมันล้อเล่นผมหรือเปล่าวะเนี่ย ไอตัวจอที่มันขึ้นมาข้างหน้าผมยังไม่ทันทำอะไรมันเลยนะไอ้ยะ เฮ้ย อย่าอย่าน้องน้องก็ ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ย นี่ โอ้ ไอตัวผิวสีนี่ก็ ขยันน้อยไม่ได้ทันทำอะไรเลย เอ้ยสไลด์หนีก็ได้เว้ย อืม เออแต่ผมรู้สึกอ้าว พูดมากไปไม่ได้ดูทาง เออแต่ผมรู้สึกว่าด่าน ด่านนี้มันสั้นดีนะครับ เห็นไหมเห็นโหลดเขียวๆข้างบนปะแป๊บๆเดียวก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเฮ้ย เล่นแล้วหัวร้อนว่ะ อย่ามายุ่งไปไกลเลยพี่ นี่ อ๋อไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอืม อ่าไอ้ส่วนตรงตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นคำถามที่ ผมไปดูเฉลยมาแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมตอบว่าอะไรวะผมตอบกระบองเพชรอืม กระบองเพชรแล้วก็ห้า แล้วก็ โพนี่ แล้วก็ ไอ้นี่ตอบอะไรแล้วว่าตอบดีเหรออ๋อใช่ผมจำได้แล้วไอ้ตัวนี้ตอบตอบดีตอบดี อันนี้ก็ อืม อันนี้ก็ง่ายนะครับเพราะว่าตอบผิดได้นะครับเพราะว่าห้ามมาผิดเกินสองครั้งนะ ส่วนอันนี้จะตอบอันสองอันแรกผมตอบอันแรกดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะเสียบฉาก ซี จี แล้วเมื่อกี้มันถามว่า อืมจะสารทึมกันไหม เอ้ย เอ้ยหนีไม่ได้เลยเหรอ มันหนียังไงแล้ววะตอนแรกผม เล่นรอบแรกผมก็หนีได้นี่หว่า โอ้เจอไอ้เมือกนี่ทุกรอบเลยไม่ไหวนะเว้ย โอ้ยอีกแล้ว โอ้ อ่ะสรุปว่าผมจบเกมนี้ไปแล้วกันดีกว่าเดี๋ยวผมกลัวผมจะหัวร้อนมากกว่านี้นะครับ